โอ้หลังนี้ก็กินครับหลังนี้ติดหลังนี้ติด ดึงแบบนี้น่าจะเหลืองสักปึ้งโอ้ยดูมันดึง โอ้ยเหลืองสักปึ้งโอ้ยเอามาอยู่เอามาอยู่ โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหดูมันดึงโอ้ โห
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพามาปักเบ็ดอีกแล้วครับกลับมาอีกแล้ว หลังจากเมื่อวานนี้ ไปหาเห็ดมาก็พอได้ตำน้ำพริกเลยครับไปกับพันสามวันนี้กลับมาปักเบ็ดอีกแล้วครับ ออกมาเย็นเหมือนเดิม หมายนี้ลุงเนตรก็เคยมาครับ แต่วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ทางบ้านลุงเนตรคนปักเบ็ดเยอะครับ ออกมาเย็นๆแบบนี้ไม่ได้เลือกหมายครับเพราะว่าหมายสวยๆ มีคนปักไปเรียบร้อย <laughs> ลุงเนตรก็จะหาปักแบบนี้ครับ ปักไปเรื่อย บางทีก็ได้ตัวบางทีก็ไม่ได้ตัว สำหรับลุงเนตร ที่ออกมาปักเบ็ด ปลาที่ได้ของจริงทั้งหมดครับไม่มีจัดฉาก บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ กับเบ็ดยี่สิบหลัง สาเหตุที่ลุงเนตรปักเบ็ดน้อยเพราะว่าลุงเนตรปักเอาแค่พอกินจริงๆครับ ถ้าได้หลายตัวก็ถือว่าเป็นกำไรได้สามสี่ตัวก็พอกินแล้วครับพอได้ตำน้ำพริก ลุงเนตรหาอยู่หากินแบบนี้ครับ ไปปักเบ็ดกับลุงเนตรได้ไปได้คือว่ากัน ตอนนี้ตะวันตกดินไปแล้วครับ แต่ก็ยังส้มปากโจโลอยู่ใครส้มปากเหมือนลุงเนตรบ้างครับ <laughs> แหลกแล้วครับแหลกแล้ว วันนี้เสื้ออาจจะแสบตาไปหน่อยนะครับ แล้วก็ทรงผมจะแปลกไป เสื้อลุงเนตรเนี่ยป้านางซื้อให้ใหม่ตัวสามสิบห้าบาท <laughs> เสื้อลุงเนตรมันขาดครับ ป้านางเลยซื้อให้ใหม่ตัวหนึ่ง สามสิบห้าบาทเองครับ แล้วก็ตัดผมใหม่ จะหมานหรือเปล่าไม่รู้ แขนซะละมั้งตัดผมใหม่เนี่ยทางบ้านลุงเนตรถือนะครับถ้าตัดผมใหม่แล้วออกหากินเนี่ย มันไม่ค่อยได้อะไรหรอกมันไม่หมานแต่ลุงเนตรเฉยๆ <laughs> ลองดูครับลองดู อ๋อลืมไป เอฟ ซี บอกให้ลุงเนตรเกี่ยวเหยื่อให้ดูใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวจะเกี่ยวให้ดูครับ เนี่ยครับที่ลุงเนตรเกี่ยวเหยื่อทุกครั้งจะเกี่ยวแบบนี้ครับ เกี่ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ลุงเนตรจะเกี่ยวโค้งตามขอบเบ็ดแบบนี้ ที่เหลือเนี่ยลุงเนตรเด็ดทิ้งนะครับ เด็ดเอาไว้ใส่อีกหลังหนึ่ง จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เวลาลุงเนตรปักเบ็ดสูตรลุงเนตรนะครับ เหยื่อไส้เดือนเนี่ย จะให้ห่างจากพื้นดินประมาณสามนิ้วครับประมาณนั้นน่ะ ลุงเนตรปักไม่ถึงพื้นดินสักที เนี่ยครับแบบนี้ครับเห็น เอฟ ซี บอกลุงเนตรอยากเห็นลุงเนตรเกี่ยวเหยื่อ จะเกี่ยวแบบนี้ครับ เหยื่อไส้เดือนเนี่ยลุงเนตรปักถี่นะครับออกบ้านมาเมื่อไหร่ก็เย็นทุกทีเลย เหยื่อลุงเนตรเนี่ยไม่ถึงพื้นดินแน่นอน จะเอา เดี๋ยวมาดูกัน ว่าหมายนี้จะหมานเหมือนหมายที่แล้วหรือเปล่า โอ้หมายที่แล้วลุงเนตรหมานมากครับ ลุงเนตรใช้เหยื่ออยู่สองอย่างนะครับเหยื่อเขียดตะโมกับเหยื่อไส้เดือนชอบมาก หาก็ง่าย น้ำมันไหลหน่อยครับเหยื่อก็จะลอยอยู่ข้างบน นิดๆไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ตัวก็ถือว่า ชมบรรยากาศบ้านลุงเนตรไปด้วยนะครับ ถือว่ามาแอวบ้านลุงเนตร มาปักเบ็ดด้วยกัน ได้ไม่ได้ ก็อย่าเบื่อกันนะครับ ได้เหลืองซึ่งปึ้งสักสองตัวก็คุ้มค่าละ วันนี้เสื้อใหม่ ตัดผมใหม่ หมูใหม่ หรือว่าตะข้องใหม่นั่นแหละครับ จะหมานหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลุ้นด้วยกัน <laughs> หมายนี้นะเหมืองเล็กนิดเดียวเอง <laughs> มีปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลุงเด็กก็เอาเบ็ดยัดยัดยัดมันไปงั้นนะครับ ถ้ามันฟุก ยังไงมันก็ได้ <laughs> ถ้าไม่ฟุกก็แห้วมีสองอย่าง ไม่ยากเลยครับ น้ำนิดเดียว เอาลองดูหมานไหมหมานไหม จะมืดแล้วครับ ปักเบ็ดยังไม่เสร็จเลย เจ้าที่ก็ อยากกินผู้แงแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แรงแล้วครับ แรงมาก็แบบเนี้ย คิดถึงหาเจ้าที่เหมือนกันลุงเนตร ยังไงยังไงก็ เอาผู้แงนเจ้าที่ก่อน เพื่อจะได้หมาน <laughs> หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ปักเสร็จก็เกือบมืดแล้วไป เอาผู้แงให้เจ้าที่ก่อน แล้วก็แก้เจ็บหลังเจ็บแอวสักหน่อยครับ บึก <laughs> เย็นละเย็นละ เดี๋ยว ย่อหูแงนสักโบกสองโบก ค่อยไปดูเบ็ดครับ ปักเบ็ดเสร็จก็เกือบมืดละ เอาให้เจ้าที่ก่อนให้เจ้าที่ แอบแอบนะครับแอบแอบ <laughs> รู้กันรู้กันกับเจ้าที่ แอบหน่อยแอบหน่อย วันนี้ แค่มันหรือว่าแค่หมู ล้างคอได้ดีเลยเอาเจ้าที่เจ้าทางกินผงแหนเด้อวันนี้มาปักเบ็ด ยังไม่ได้ดูเบ็ดเลยขอให้ได้ปลาหนักๆหน่อย ยังไม่ได้ก็ขอให้พอตำน้ำพริกเอาละ บึกคือโบกใหญ่ๆครับ เอาล้างคอด้วยแคบมันนี่หรือว่าแคบหมูอร่อยหน่อยวันนี้ของอร่อยหน่อย <laughs> มะขามเปียกไม่เอาแล้วครับ เข็ดฟันเอาไว้ตอนจำเป็นก็พอละมะขามเปียก เอายอกแค่หมูนี่มาเจ้าที่เสร็จลุงเนตรครับ แอบแอบหน่อยแอบแอบ ขอเดียวกันรู้กันนะครับรู้กันเอา สองโบกพอ สามโบกเดี๋ยวยามเบ็ดไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้บ่อยหน่อย แก้เจ็บหลังเจ็บเอวครับ โบกใหญ่หน่อยวันนี้สองโบก ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับเรื่องปูแงนลุงเนตรเนี่ย ลุงเนตรไม่สนับสนุนให้กิน มันเป็นความชอบส่วนตัวครับใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินชอบใครชอบมัน เบาได้เบานะครับยอกบึก ล้างคอด้วย แค่มันวันนี้แค่มัน ลวกแค่หมู อืม ฟังชั่วหน่อย ไม่เข็ดฟัน <laughs> มะขามเปียกหรือว่านกยางแดงไม่ไหวเปรี้ยวปิดครับ ขนาดเอาเกลือใส่ตั้งเยอะยังเปรี้ยวเลย วันนี้มีคนมาปักเบ็ดด้วยครับลุงเนตรมาเกือบไม่มีหมายละ ก็เลยปักไปเรื่อยอะ ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกที ทางบ้านลุงเนตรคนก็หากินเยอะครับหาปักเบ็ดกันเยอะ หมันใครหมันมันคนที่ได้ก็ได้คนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ <laughs> ลุงเนตรไม่ต้องการเยอะ แค่พอได้ตำน้ำพริกก็เอาละ ปักเบ็ดยี่สิบหลัง ได้มากได้น้อยเรื่องธรรมดาครับขอแค่ได้ออกมาก็สบายใจแล้วลุงเนตรออกมาทุ่งนาครับเมื่อวานไปเก็บเห็ด โอ้หมานเหมือนกันครับหมานแต่ฝนตก ตกเยอะเลยเปียก เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยมากขึ้นดอยขึ้นภูเขา ลุงเนตรแก่แล้วเดินไม่ค่อยไหวครับไปกับพันสาม <laughs> นานๆทีก็แบบเนี้ย ตอนนี้มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวยอกอีโบกลุงเนตรจะไปดูเบ็ดละมืดละเดี๋ยวไส้เดือนเนี่ย ไม่ต้องทิ้งไว้นานก็ได้ครับ ดูเลย อีกโบกครับอีโบก <laughs> สองโบกพอ แอบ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 รู้กันรู้กัน เอฟ ซี จะรู้ดี ว่าแอบแอบเนี่ยคืออะไร ขอเดียวกันรู้กันครับ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ มาครับยอก บึก ดูเบ็ดครับดูเบ็ดรอบแรกหมานไม่หมานไม่รู้ ดูไว้ก่อน ฉายมาหรือเปล่าวันนี้ ไม่ได้ไปฉายมายุ่งเลย เอามาอยู่ครับ ดูว่าลืมไปฉาย ดูหลังแรกกันเลยครับ ว่าจะหมานไหม อืมโอ้เอาแล้วครับหลังแรกก็ กินแล้วครับ หมาแล้วครับหมานมันหมาน หลังแรกเอาแล้ว ขาวจุโละครับขาวจุโละไม่ใช่เหลืองซึ่งปึ้ง โอ้ช่อนครับช่อน นี่ครับตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ เกาะลูกกระตาเลย <laughs> ของจริงครับของจริงขาวโจ๊ะโละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเต็มแรกเต็มแรก มันมันมัน ถือว่าไม่แห้วแล้วครับ ประเดิมเปิดหัวได้สวยเลย นี่ครับ ของใหม่ของใหม่ เต็มแรกเต็มแรก พอได้ตำน้ำพริกครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ย <laughs> ลุงเนตรว่าสนุกดีเหนื่อยหน่อยครับแต่สนุก ออกบ้านมาเมื่อไหร่ก็สบายใจ อยู่บ้านเมียก็ด่า <laughs> ไม่ด่าครับบนบน ปะนางได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> สองโบกอารมณ์ดีแล้วครับสองโบก <laughs> เอ้ยปักเบ็ดปักเบ็ด หลังนี้ว่าไงหนิมซิ่ง เอาหรือเปล่าโอ้เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวลุงเนตรจะถ่ายเฉพาะหลังที่มันกินนะครับ โอ้หลังนี้กินครับติดติด <laughs> ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> โอ้ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้เหลืองถึงปึ่งสักตัวหรือเปล่า นั่น ปลาอะไรนะ ลุงเนตรเดินมา เหยื่อหมดเกือบทุกหลังเลยครับแต่ลุงเนตรไม่ถ่ายแต่ไม่ติดปลาเลยไม่รู้ปลาอะไรกิน โอ้ <laughs> ปลาขาว ปลาขาว เนี่ยครับปลาธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ครับ ปลาธรรมชาติจริงๆครับ เอาปลาขาวก็เอา <laughs> สองตัวแล้วครับสองตัว ลุงเนตรจะถ่ายเฉพาะหลังมันกินนะครับ เบ็ดลุงเนตรเดินมาเมื่อกี้ กินทุกหลังแล้วครับแต่ไม่ติดเหยื่อหมด เหยื่อลุงเนตรก็หมดละเดี๋ยวต้องไปหาขุดอีก ไม่มีแล้วครับ ตักอีกครับ สองตัวละ โอ้หลังนี้ทำงานครับ ปลาอะไรนี่ปลาอะไร ทำงานครับทำงาน โอ้ โอ้ขาวโจโลขาวโจโล <laughs> นี่เหลืองซึกปึ้ง ขาวโจโล เอาอีกแล้วครับ ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว ดูครับ ดูมันติด อพอได้ตำน้ำพริกครับ ก็ยังดีครับ ที่มีตัว <laughs> ถึงตัวไม่ใหญ่ไม้นี่ตัวไม่ใหญ่เลยไม่เหมือนหมายที่แล้วครับ ตัวที่สวยทั้งนั้นเลย แต่นี่ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ เอาเก็บหมด <laughs> เบ็ดไส้เดือน ตัวใหญ่ตัวเล็กเก็บหมด ลุงเนตรหาอยู่หากินกับธรรมชาติก็แบบนี้ครับ บางทีก็ได้ตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างมันเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ปักอีก เหลืองเชือกปึ้งยังไม่เห็นหน้าเลยครับ โอ้หลังนี้เอาหลังนี้เอาอู้ เอาครับโอ้โอ้โอ้ปลาอะไรนี่อู้ เหลืองโอ้ เหลืองซึ่งปึ้งหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ครับ เอาขาวโจโลขาวโจโล ดูมันดิ้นดูมันดิ้น กดครับกด กดครับกด <laughs> เออขอชั่วครับ เด็กกดไปอีกตัวละ ช่อนสองขาวหนึ่งกดหนึ่ง วันนี้ได้แต่ขาวโจโลครับเหลืองซึ่งปึ้งยังไม่เห็นเลยไอ้หมายนี่มีหรือเปล่า เอาละไม่เหี่ยวละไม่เหี่ยวละ รอบแรกครับรอบแรก มาเมื่อไหร่ก็ได้ตัวแบบเนี้ย ก็ถือว่าไม่เสียเที่ยวครับตัวเล็กตัวน้อย แต่มันเป็นปลาธรรมชาติครับ ไม่ได้ปรุงแต่ง ก็จะประมาณนี้ครับบางทีก็ได้ตัวใหญ่บางทีก็ได้ตัวเล็ก <laughs> พอกินพออยู่ พอได้ตำน้ำพริกก็เอาแล้วครับ ออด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  <laughs> ปรากฏจะร้องแบบนี้ครับออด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  เอาละ อืมวันนี้ได้แต่ขาวโจโล ตามหาเรื่องซึ่งปึ้งอยู่ครับ ปักอีก ถือว่าไม่เหี่ยวแล้วครับ มีหรือเปล่า โอ้ยเบ็ดหลังนี้ครับ โดนดึงหัวจมน้ำเลยติดหรือเปล่าเท่านั้นเอง ยังมาหนิมซิ่ง หลุดซะละมั้ง ทำไมไม่ดิ้นเลย โอ้หลุดครับ นี่มาติดไม้แบบนี้หลุด โอ้เสียดายครับ โอ้หลังนี้ก็กินครับหลังนี้ติดหลังนี้ติด ดึงแบบนี้น่าจะเหลืองสักปึ้งโอ้ยดูมันดึง โอ้ยเหลืองสักปึ้งแต่โอ้ยเอามาอยู่เอามาอยู่ โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โหดูมันดึงโอ้ โอ้ โหเหลืองสักปึ้งใหญ่ครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ ได้แล้วครับตามหาเจอแล้วเหลืองสักปึ้งใหญ่ โอ้สวยสวยสวย เหลืองซึงปึ้งของจริงครับเนี่ยครับ ดูนะครับใช่ไหมครับ ของจริงครับของจริงโอ้สวยครับสวย โอ้โห ล้างน้ำก่อน <laughs> โอ้โห โอ้โห สวยสวยสวย ตัวนี้ต้องเปิดฝาตะข้องครับ เหลืองซึ่งปึ้ง นึกว่าจะไม่ได้แล้วอันนี้ เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือน เนี่ยครับปลาบ้านลุงเนตรก็พอมีให้หากินเลยนะครับ ให้หาอยู่หากินเลย เอาละ โอ้ ไม่เสียเที่ยวแล้วครับรอบแรกไม่เสียเที่ยวแล้ว เหยื่อไส้เดือนนี่ไม่ผิดหวังจริงๆ ปักไว้อีกครับ ฮึ ฮึเอาเอาเอา แบบนี้ก็เอาครับโอ้ยดึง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  ดึงแบบนี้น่าจะเหลืองซึงปึ้งครับ โอ้ใช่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 เหลืองซึงปึ้ง เหลืองซึงปึ้งเอาเอา เอาเอาเอา <laughs> มาแล้วครับมาน รอบแรกมาแล้ว อืมเหลืองซึงปึ้งครับเหลืองซึงปึ้ง ตัวสวยๆนะครับ มานครับมาน เสื้อแดง ผมตัดผมใหม่ <laughs> ตะข้องใหม่หมานครับหมาน พอได้ตำน้ำพริกครับ รอบแรกก็หมานแล้ว เล็กบ้างใหญ่บ้างครับปลา ตัวเล็กบ้างใหญ่บ้าง โอ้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 ยอย่า อืม เล็กไม่กี่หลังนะครับ ลุงเนตรก็ถ่ายที่มันติดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเบ็ดลุงเนตรทำไมติดดีจังเลยติดทุกหลัง <laughs> ที่ไม่ติดก็ไม่ถ่ายครับ ถ่ายเฉพาะหลังที่มันติดครับจะได้ดูสนุก ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง <laughs> ฟังอีกครับ โอ้หลังนี้ก็กินครับ ติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง อืม หนิมสิ่งหลุดซะมั้งโอ้หลุดครับ หลังสุดท้ายครับ <laughs> หนิมสิ่งเออเหยื่อหมดอีกมั้ง นาน ใส่เหยื่อไปไหม รอบแรกก็ถือว่าไม่เหี่ยวครับ ได้หลายตัวเลย เดี๋ยวลุงเนตรจะพักก่อน ค่อยสรุปยอดทีเดียวเลยนะครับ รอบนี้ ก็ได้หลายตัวครับรอบหน้าดูอีกรอบรอบไหนเก็บเลยครับ ปลาขังกันครับ พักก่อนครับพักก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปดูอีกรอบครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆ อยากรู้ถามลุงเนตรมาเยอะเลย ว่าลุงเนตร เอาเวลาไหนไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนี่ยแหละครับตอนพัก รอดูเบ็ดเนี่ยครับ <laughs> ลุงเนตรก็จะตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ไปด้วย ตอบคอมเมนต์รอยามเบ็ดครับ ว่างไม่ได้เลยลุงเนตรเพราะว่า เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้กำลังใจลุงเนตรเยอะเลยลุงเนตรเลยหาเวลาแบบนี้ครับตอบคอมเมนต์ ถ้าตอบตรงนี้ไม่เสร็จ ก็กลับไปตอบบ้านอีกทีครับ จะเป็นแบบนี้ครับลุงเนตรมีโทรศัพท์สองเครื่อง นี่ก็จะพังละหน้าจอแตกหมดละ <laughs> แล้วก็ทางบ้านลุงเนตรเนี่ย มีคนปักเบ็ดเยอะโอ้ยแต่เขาปักไม่ใช่ปักเหมือนลุงเนตรเขาปักเบ็ดทีอย่างน้อยก็หกเจ็ดสิบหลังขึ้นไปไหนเขาได้ปลาเยอะครับสามสี่กิโลโน่นนะครับ ลุงเนตรปักเบ็ดยี่สิบหลังได้แค่นี้ไม่ถือว่าเยอะนะครับห้าหกตัวเจ็ดแปดตัวสิบตัวนี่ไม่ถือว่าได้เยอะนะครับ ถ้ามาเห็นชาวบ้านแถวนี้เขาปัก จะตกใจครับได้เยอะมากคืนไหนเป็นสามสี่กิโลนะครับบางทีก็ห้ากิโลตัวสวยๆเพราะว่าเขาปักเบ็ดเยอะแต่ลุงเนตรเนี่ยปักแค่พอกินลุงเนตรไม่เอาเยอะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แนวทางหากินของลุงเนตรจะเป็นแบบนี้ครับ สังเกตดูได้จากการดักหนู ปักเบ็ด หรือว่าหาอะไรลุงเนตรจะไม่ใช้เครื่องมือเยอะครับ เพราะลุงเนตรกลัวมันสูญพันธุ์เพราะว่าการหากินเนี่ยไม่ใช่มีแต่ลุงเนตร มีคนหาเยอะครับ ไปดูเบ็ด ดูเบ็ดอีกสักรอบ รอบหน้าค่อยเก็บครับตะข้องลุงเนตรที่แช่น้ำไว้ เดี๋ยวลุงเนตรเอาถุงหมานไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเอาตะข้องไปเนี่ย ปลาที่ได้มามันจะช้ำครับ ก็ได้หลายตัวเหมือนกันครับลุงเนตรถ่ายให้ดู รอบแรกคีบปูก็ได้ครับ เนี่ยครับ หลายตัวเหมือนกัน ดุก ช่อนกด ขังไว้ก่อนครับ เดี๋ยวถุงหมานไปใส่เอาถ้ามันได้นะ <laughs> จะได้หรือเปล่าไม่รู้รอบนี้ ตะข้องใหม่นี่ถือว่าหมานเลย เอานี่ทับไว้ อืม ไป ดูเบ็ดกันดีกว่า ได้ไม่ได้ไม่รู้หมานมันหมานถุงหมาน <laughs> เจออีกแล้วครับ เนี่ยครับเลื่อมๆเนี่ย งู อยู่ข้างเบ็ดเลยโอ้โหเลื่อมเลยครับ งูอะไรดำๆแบบนี้ เลื่อมๆเหมือนที่ลุงเนตรเห็นครั้งที่แล้วครับ เขาบอกว่างูมัน <laughs> มีพิษหรือเปล่าไม่รู้โอ้อยู่โน่นนะครับเนี่ยครับเบ็ดมีเนี่ย กินหรือเปล่าไม่รู้หลังนี้ งูก็กลัว <laughs> โอ้เหยื่อยังอยู่ครับไม่กิน ออกมารอบสองเจองูอีกแล้วครับไม่รู้งูอะไรตัวดำๆรู้นี่เคยเจอครับงูแบบเนี้ย กินหรือเปล่าหลังนี้เอ้ย ไม่กินครับ ลุงนี่ก็จะถ่ายหลังที่มันกินนะครับ นี่ก็นิ่มซิ่งโอ้ เอ้ย เหยื่ออยู่เหมือนเดิม เหี่ยวซะมั้งรอบสองนี่รอบหน้าเก็บแล้วครับ โอ้หลังนี้เอาครับโอ้ เอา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  เอาเหลืองซึกปึ้ง เอา โอ้ไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยวรอบสอง โอ้ยดูมันพันเบ็ดครับ อุ๊บโอ้ยได้ครับได้ได้ได้ ถือว่าไม่เหี่ยวละ โอ้ย ลุงเนตรเดินดูเบ็ดมาตั้งหลายหลัง ไม่ติดเลยครับ โอ้ย ยังดีที่มีตัวยังดีที่มีตัวรอบนี้ ดุกครับดุก เดี๋ยวรอบหน้าเก็บเลยครับ ลุงเนตรเดินดูเบ็ดมาตั้งหลายหลังอ่ะไม่ ไม่ติดเลยเหยื่อหมดอย่างเดียว ไม่รู้อะไรกิน เหลืออีกสองหลังครับเบ็ด ยังดีครับที่มาได้ตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวปักอีกรอบหน้าเก็บได้ไม่ได้ก็เก็บ เหยื่อก็หมดแล้วครับ ดูมันพันเบ็ดลุงเนตร ดูมันทำครับเบ็ดเสียหมดแบบนี้ น่าจะติดนาน รอบหน้าได้ไม่ได้ก็ เจ้า <laughs> ปักไปอีกครับ เหลืออีกสองหลังกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ นิ่มซิ่งแล้วครับหลังนี้ <laughs> หลังสุดท้ายครับ <laughs> กินหรือเปล่า เหยื่อโอ้เหยื่อยังอยู่เลยครับ รอบหน้าเก็บ ได้ไม่ได้ช่างมัน รอบนี้ได้ตัวเดียวเอง ปลาดุกครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตุนไว้หลายตัวละ แต่ยังดีครับที่พอได้ตำน้ำพริก รอบหน้าเก็บครับได้ไม่ได้ก็เก็บละ <laughs> พอกินพอกิน <laughs> ไม่แห้วครับไม่แห้ว โอ้ยอย่าอย่าอย่า ตัวไม่ใหญ่ครับวันนี้ปลาดุก เหลืองสึกปึง เนี่ยครับ เอาเงี่ยงขำตะข้อง เอ้ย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  เอาขังไว้ก่อน รอบหน้าเก็บเจ้าบ้าน พักก่อนครับ สักยี่สิบนาที เพื่อไปเก็บเบ็ดครับ ไปครับ เก็บเบ็ดดีกว่า ดึกแล้วครับ ห้าทุ่มกว่าละเกือบเที่ยงคืน ลุงเนตรง่วงนอนแล้วครับเพลีย เมื่อวานก็ลุยดอยมาวันนี้มาปักเบ็ดอีกเก็บครับเก็บ ปลาก็พอได้ตำน้ำพริกแล้ว เก็บครับเก็บโอ้ย รอบสุดท้ายจะได้หรือเปล่า อืม <laughs> ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอ้เหยื่ออยู่เหมือนเดิม เก็บเก็บ ลุงเนตรเก็บเบ็ดมาเกือบหมดนะครับมาดูหลังสุดท้าย <laughs> ติดครับติด ลุงเนตรว่าไม่ได้แล้วครับ หลังสุดท้ายติดครับ <laughs> โอ้โห แบบนี้น่าจะเหลือซึกปึ้งดึงแบบนี้นะครับ ลุงเนตรนึกว่าเฮลแล้วไม่ถ่ายเลย <laughs> อู้ยใหญ่ตัวใหญ่อู้ดึงแรงดึงแรงอู้โอ้โหดูพาไปครับโอ้ โอ้ดูวิ่งดูวิ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลังสุดท้ายครับ <laughs> ลุงเนตรนึกว่าจะแห้วแล้วโอ้โห เดินมาไม่รู้กี่หลัง เก็บพอหมดแล้วครับ โอ้ยตัวสวยด้วยครับ เหลืองซึ่งปึ้ง พอได้ตำน้ำพริก ค่อยๆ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 หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย โอ้ นึกว่าแห้ว ถือว่าโชคดีเลยครับ ลุงเนตรนึกว่าแห้วแล้วครับ เก็บเบ็ดมาจนหมดนะครับ <laughs> เลยไม่ถ่ายสักหลัง มาเจอหลังสุดท้าย ติดครับติด โอ้ดีใจครับดีใจ ตัวสวยเลยด้วยจะแห้วครับโอ้โห โอ้เด็กตำน้ำพริก อย่าดิ้นเยอะอย่าดิ้นเยอะเดี๋ยวจะโดนตบบังหูเอาสักทีดีไหม มานครับมาน ยังไงก็ไม่แห้วครับขนาดรอบสุดท้ายก็ยังได้ตัว ถือว่าหมานครับอ้าว เหลืองสึกปึ้ง เดี๋ยวไปดูผลงานกัน ว่าปักเบ็ดวันนี้ ได้กี่ตัวกัน <laughs> โอ้ย <laughs> รอบสุดท้ายได้ตัวอยู่ครับ ลุงเนตรนึกว่าแห้วแล้ว ลุงเนตรไม่ถ่ายเลยเก็บเบ็ดมาไม่ถ่ายเลยครับ เพราะว่าปลากินแต่มันไม่ติด เหลือเชื่อเหลือเชื่อ <laughs> หลังสุดท้ายติดปลาดุกตัวสวยเลยครับ ลุงเนตรนึกว่าแห้วแล้ว <laughs> ตัวสวยเลย อืม ถือว่าไม่ขี้เหร่เหมือนกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวลุงเนตรถ่ายดูใกล้ๆครับ สรุปครับสรุป เนี่ยครับ หลายตัวเหมือนกันนะครับ คีปูก็ได้ ช่อนดุกขาวกด สวยๆครับสวยๆปลาธรรมชาติของจริงครับเหลืองซึ่งปึงพอได้ตำน้ำพริกครับ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาปักเบ็ดก็ถือว่าไม่แห้วหมานอยู่ครับ ได้ปลาดุกปลากดปลาช่อนปลาขาว <laughs> ขาวเจ้าโละเหลืองซึ่งปึงครบสูตร พอได้ตำน้ำพริกครับ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ยได้ก็ว่าได้ไม่ได้ก็ว่าไม่ได้ครับของจริงทั้งหมด เอฟ ซี ลุงเนตรไว้ใจลุงเนตรได้เลยครับไม่มีสร้างภาพ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับ ลาบปากครับลาบปาก